สงครามเพลงระหว่างเพื่อนกับครั้งแรกเมื่อสองดีว่านิวจิ๋วแม่ทัพคู่ดูโอเบอร์แรกกับหนึ่งดีโอแห่งยุคอ๊อฟ ปองศักดิ์ต้องมาปะทะกันผ่านซิงเกิลแซบ เอ็ม วี Bad Friends
ไม่อยากจะเมาเลย
จัสตินกับความแรงของซิงเกิลล่าสุดน้ำท่วมปากเพลงรักช้ำๆดนตรีป๊อปร็อกเนื้อหาหนักหนาสาหัสเจ็บลึกพูดไม่ออกต้องลองฟัง
ที่ฉันเคยอยู่ไม่ใช่ผู้วิเศษ
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเพลงดังในตำนานนำกลับมาทำใหม่ในรูปแบบเพลงประกอบละครโดยวง Instinct กับแนวป๊อปร็อกที่เป็นเอกลักษณ์
ไม่ใช่ผู้วิเศษ
พบกับทุกงานเพลงฮิตได้ที่นี่แฟนทีวีที่นี่มีแต่ฮิต
มีเพียงหัวใจ